เอาเลยครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านผมเอง LEELAB คลิปวิดีโอนี้เราจะมากล่าวกันถึงเวทมนต์โบราณแห่งยุคเทพเจ้ากันครับเรื่องราวจะเป็นเช่นไรกันนั้นไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
Feeling the reckless, still I take you down. Holding my power down, useless. Come and hit the ground.
เวทมนต์ยุคเทพเจ้ามันคือกลุ่มของทักษะมหาเวทที่ทรงพลังซึ่งประกอบด้วยมหาเวท7ชนิดเวทมนต์ยุคเทพเจ้าทั้ง7นั้นยังถือเป็นต้นกำเนิดและพื้นฐานแนวคิดเวทมนต์ทั้งหมดในดาวโททัสแห่งนี้คือต้องอธิบายก่อนนะครับว่าดวงดาวที่ฮาจิเมะมาอยู่มันชื่อว่าโททัสครับซึ่งในจักรวาลนี้ยังมีดวงดาวต่างโลกอีกมากมายเช่นกัน กลับมาเข้าเรื่องกันต่อเวทมนต์ทุกรูปแบบในโททัสนั้นล้วนมีต้นแบบมาจากเวทมนต์โบราณมหาเวททั้ง7แต่ละอันจะบ่งบอกถึงแนวคิดเพียงหนึ่งประการของการดำรงอยู่ของพวกมันนั่นคือผู้ที่ครอบครองเวทมนต์โบราณนั้นสามารถส่งต่อเวทมนต์โบราณนี้ให้กับคนที่พิชิตเขาวงกตทั้ง7แห่งได้ ซึ่งเขาวงกตที่อยู่ในดาวโททัสทั้ง7แห่งถูกสร้างขึ้นมาจากสมาชิกทั้ง7ของลิเบราโทสหรือ7ผู้ปลดปล่อยนั่นเองพูดง่ายๆว่าถ้าฮาจิเมะสามารถพิชิตเขาวงกตทั้ง7แห่งได้เขาก็จะได้รับเวทมนต์โบราณมาทั้ง7อย่างซึ่งมันจะมีประโยชน์ในตอนที่เขาต้องต่อสู้กับเทพเจ้านั่นเองครับ ต้นกำเนิดของเวทมนต์โบราณนั้นถือเป็นเรื่องที่ยังหาคำตอบที่แน่ชัดไม่ได้เรารู้แค่ว่าเวทมนต์โบราณทั้ง7เป็นเวทมนต์ที่มาจากดาวดวงอื่นแต่ทว่าดวงดาวที่เป็นต้นกำเนิดของเวทมนต์โบราณทั้ง7กลับถูกทำลายเนื่องจากความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีความรู้เกี่ยวกับเวทมนต์โบราณเหล่านี้จึงถูกลี้ภัยไปยังดาวโททัสโดยผู้รอดชีวิต และเพื่อให้เวทมนต์นี้ไม่หายสาบสูญไปเวทมนต์โบราณทั้ง7จะถูกส่งต่อให้กับคนทั้ง7คนในทุกยุคทุกสมัยเสมอนั่นเองครับ มากันที่เวทมนต์ลำดับที่1เวทสรรสร้างหนึ่งในเวทมนต์โบราณยุคเทพเจ้าอนุญาตให้ผู้ใช้สามารถควบคุมวัตถุรวมไปถึงโครงสร้างของมันไม่ว่าจะเป็นวัตถุทางกายภาพหรือวัตถุทางเวทมนต์ถ้าพูดแบบง่ายๆเลยคือเวทมนต์นี้เป็นเวทมนต์ที่เอาไว้ใช้เปลี่ยนแปลงรูปร่างของวัตถุหรือสิ่งของนั่นเองโดยสามารถออกแบบได้ตามความคิดของผู้ใช้อย่างอาวุธยุทโธปกรณ์ของฮาจิเมะในช่วงหลังๆเองก็ได้เวทมนต์นี้ในการสร้างขึ้นมาเช่นกัน เวทสรรสร้างยังมีความเข้ากันกับอาชีพของฮาจิเมะที่เป็นนักแปรธาตุได้ดีอีกด้วย เพราะงั้นเรียกว่าเขาจะประดิษฐ์หรือสร้างอาวุธแบบไหนก็ได้ขึ้นอยู่กับความรู้และจินตนาการของเขานั่นเองครับ โดยผู้ที่มอบเวทมนต์สรรสร้างให้แก่ฮาจิเมะก็คือออสการ์ออคุสหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มผู้ปลดปล่อยซึ่งไม่ว่าในอดีตหรือในปัจจุบันคนที่ใช้เวทสรรสร้างได้ก็มีอยู่หลายคนเช่นกันเพราะเวทมนต์พวกนี้สามารถที่จะส่งต่อหรือเรียนรู้เพิ่มเติมได้ครับอยู่ที่ว่าคุณจะเข้ากับเวทมนต์นี้มากน้อยแค่ไหนนั่นเอง เวทมนต์ลำดับที่2เวทแรงโน้มถ่วงความสามารถของเวทมนต์นี้อนุญาตให้ผู้ใช้สามารถควบคุมแรงโน้มถ่วงภายในรัศมีที่กำหนดได้ซึ่งพลังที่แท้จริงของเจ้าเวทมนต์นี้คือเวทมนต์ที่เอาไว้ใช้รบกวนพลังงานของดาวเคราะห์ไม่ใช่แค่แรงโน้มถ่วงเพียงอย่างเดียวมันถือเป็นเวทมนต์ที่จะทำให้ดวงดาวเกิดสภาวะผิดปกติขึ้นนั่นเองแต่มันไม่ได้ร้ายแรงถึงขั้นที่จะเกิดเป็นภัยพิบัติได้ซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะใช้ความสามารถของเวทมนต์นี้ในการควบคุมแรงโน้มถ่วงเพราะมันใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ผู้ใช้ที่ครอบครองเวทมนต์นี้คือมิเลดี้เรเซนหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มผู้ปลดปล่อย ปัจจุบันฮาจิเมะและปาร์ตี้ของเขาเองก็สามารถได้ใช้เวทมนต์นี้ได้เช่นกันครับ เวทมนต์ลำดับที่ 3 เวทพื้นที่ ความสามารถของเวทมนต์นี้คือจะทำให้ผู้ใช้ควบคุมพื้นที่บริเวณโดยรอบของตัวเองได้ ไม่ว่าจะเป็นการขยายหรือหดตัวของพื้นที่ เวทนี้ยังสามารถย้ายตัวเองไปยังพื้นที่หรือตำแหน่งที่ต้องการได้อีกด้วย พลังที่แท้จริงของเวทมนต์นี้คือความสามารถในการแทรกแซงเขตแดน ผู้ใช้สามารถสร้างเขตแดนของตนเองขึ้นมาได้ ไม่ว่าจะเป็นเขตแดนที่ใช้ขวางกั้นระหว่างเผ่าพันธุ์ หรือกำหนดขอบเขตใหม่เพื่อสร้างโลกแห่งวิญญาณ ผู้ที่สามารถใช้เวทมนต์นี้ได้คือไนท์สกูดิลเอ็นคาเรียนเต เขาคือหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มผู้ปลดปล่อยฟรีสบักวา ผู้บัญชาการสูงสุดของกองทัพปีศาจศัตรูของฮาจิเมะในซีซั่น2เองก็สามารถใช้เวทนี้ได้ แม้แต่ตัวของฮาจิเมะก็สามารถใช้เวทชนิดนี้ได้เช่นกันครับ เวทมนต์ระดับที่ 4 เวทฟื้นฟู ความสามารถของเวทนี้จะทำให้ผู้ใช้กู้คืนสถานะของสิ่งใดก็ได้ให้กลับสู่สภาพเดิม ไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือแม้แต่บาดแผลฉกรรจ์ความสามารถที่แท้จริงของเวทมนต์นี้คือการรบกวนกาลเวลา เวทมนต์นี้สามารถใช้ในการควบคุมเวลาของอะไรก็ได้ ที่ใดก็ได้ หรือใครก็ได้จนถึงจุดที่ผู้ใช้ต้องการ ผู้ที่สามารถใช้เวทมนต์นี้ได้คือเมรุเมรุซีน หนึ่งในสมาชิกของกลุ่มผู้ปลดปล่อย แน่นอนว่าตัวของฮาจิเมะและปาร์ตี้ของเขาเองก็สามารถใช้เวทมนต์นี้ได้ เวทมนต์ระดับที่ 5 เวทแห่งจิตวิญญาณ ความสามารถของเวทมนต์นี้คือทำให้ผู้ใช้สามารถจัดการกับจิตวิญญาณของสิ่งมีชีวิตได้โดยตรง มันสามารถชุบชีวิตของสิ่งมีชีวิตให้ฟื้นจากความตายได้ด้วย แต่มีเงื่อนไขของเวลาในการตาย เวทนี้ยังสามารถโอนจิตวิญญาณจากร่างหนึ่งไปยังอีกร่างหนึ่งได้ หรือจะใช้ในการเข้าสิงร่างผู้อื่นก็ทำได้ พลังที่แท้จริงของเวทมนต์นี้คือการแทรกแซงวัตถุเชิงลบที่ครอบครองโดยสิ่งมีชีวิต เวทมนต์นี้ยังสามารถใช้ในการรบกวนสิ่งต่างๆในร่างกายของผู้อื่นได้ เช่น พลังกาย พลังมานา แม้แต่ความนึกคิดหรือความทรงจำ ผู้ที่เชี่ยวชาญเวทมนต์นี้จนถึงขั้นสุด เขาสามารถที่จะสร้างร่างจิตสำนึกแบบปัญญาประดิษฐ์ และปล่อยให้มันอาศัยอยู่ในร่างใดร่างหนึ่งที่พวกเขาเตรียมไว้ได้อีกด้วย ผู้ที่สามารถใช้เวทมนต์นี้ได้คือลาวบานหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มผู้ปลดปล่อย ตัวของฮาจิเมะและคนในปาร์ตี้ของเขาเองก็สามารถใช้เวทมนต์นี้ได้ เวทมนต์ระดับที่ 6 เวทวิวัฒน์มนตรา อนุญาตให้ผู้ใช้เพิ่มหรือพัฒนารูปแบบของพลังกายภาพ พลังเวทมนต์ในรูปแบบต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นคนที่แข็งแกร่งหรือคนที่อ่อนแอ เวทนี้สามารถทำงานร่วมกับเวทมนต์โบราณอื่นได้อีกด้วย โดยมันจะเพิ่มพลังและขอบเขตของเวทมนต์ดังกล่าวขึ้นไปอีก พลังที่แท้จริงของเวทมนต์นี้คืออำนาจในการแทรกแซงข้อมูลของสิ่งที่มีอยู่ เวทมนต์นี้จะช่วยเพิ่มหรือพัฒนาศักยภาพที่มีอยู่ให้มากขึ้นหนึ่งขั้น ผู้ที่สามารถใช้เวทมนต์นี้ได้คือลิวทิลิสอันตินาหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มผู้ปลดปล่อยแน่นอนว่าตัวของฮาจิเมะและคนในปาร์ตี้ของเขาเองก็สามารถใช้มันได้ด้วย เวทมนต์ระดับที่ 7 เวทแห่งการผันแปร อนุญาตให้ผู้ใช้สร้างสิ่งมีชีวิต จากนั้นก็เปลี่ยนแปลงพวกมันให้กลายเป็นรูปแบบอื่น ปกติได้ใช้ในการสร้างพวกมอนสเตอร์ เวทมนต์นี้ยังสามารถสร้างมอนสเตอร์ขึ้นมาใหม่จากแกนของมันได้อีกด้วย พลังที่แท้จริงของเวทมนต์นี้คือพลังในการแทรกแซงอนินทรีย์ทั้งหมด ไม่ใช่แค่สัตว์หรือมอนสเตอร์ แม้แต่พืชก็สามารถแปลงรูปร่างของมันให้กลายเป็นรูปแบบที่เราต้องการได้ มันเป็นเวทมนต์ที่เอาไว้สร้างกองทัพสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ ผู้ที่สามารถใช้เวทมนต์นี้ได้คือแวนเดอร์ชนีหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มผู้ปลดปล่อยแน่นอนว่ายังมีหลายคนที่ใช้เวทมนต์นี้ได้ รวมทั้งปาร์ตี้ของฮาจิเมะด้วย เอาละครับนี่ก็คือเรื่องราวของ 7 มหาเวทมนต์โบราณของยุคเทพเจ้าครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้คงจะมีเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปบ๊ายบายครับผม